เครื่องดื่มขึ้นไป
อันนี้อันนี้ก็เป็นความรู้ได้
อ่ะ
แม่นครับ
อันนี้คือความรู้มาความรู้อีกหนึ่งความรู้ที่ครูต้องไปบอกนักเรียนนะ
แม่น แม่นอ้ายน้องน้องอยากถ่ายคลิปแล้วก็ให้เว้าเกี่ยวกับจุดนี้น้องบ่ฮู้ได้น้องก็ยังบ่ฮู้ได้
อ่ะ
แม่น
เดี๋ยวครูอถ้าครูอพูดอย่างนี้มันจะเป็นการ ตำหนิของผู้ชมว่าเราเป็นครู ทำไมเราถึงไม่รู้ เรื่องมารยาทในส่วนนี้ครูอ
บ่แบบว่าขึ้นขึ้นรถ
อ๋อ
ปกติอยู่บ้านเฮาขึ้นรถมันต้องมีเมื่อกี้ครูออกคิดว่าสิจับแล้วก็สิกินไป
อ๋อ
หั่นนะ
อ๋อเสียกินขึ้นรถ
อยู่บ้านเรานี่กินอยู่ในรถเลยตามสบายแต่อยู่อยู่ไทย
แม่น
อ๋อบ่ได้บ่ได้บ่
นี่บ่
บ่ได้
ได้อะเพราะฉะนั้น
บ่ได้
เดี๋ยวๆน้องขออนุญาต
ครูอสงสัยว่าขึ้นรถแล้ว ทำไมถึงไม่ ควรนำเครื่องดื่มไปดื่มในบนรถห้องโดยสาร ครูอยากเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้รู้เนาะ
แม่นแม่นเดี๋ยวน้องน้องขอถ่ายคลิปแล้วฮะอ้ายเว้าจุดนี้ได้เนอะ
อ่ะมา
เนาะกราบทักทายสบายดีทุกคนนี่สิ่งที่
นี่
พอมาอยู่ตรงนี้มายืนอยู่บ่อนนี้เนาะอ่าได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆฮะเขาเฮ็ดหยัง อ้าย น้องยังงงอ้ายเว้าเมื่อกี้เนาะ น้องว่าสิจับอันนี้ไปนำสิกินไปนำเพราะว่า มันยังหลายเด้
คือเป็นมารยาทนะครูเวลาเราขึ้นรถโดยสารนะฮะ รถไฟฟ้านะ สิ่งที่ไม่ควรคือเครื่องดื่ม อาหารเราไม่ควรนำไปกินอยู่ในห้องโดยสารเพราะฉะนั้นเรากินเรามาทิ้งตรงนี้ครู อันนี้ อันนี้จะมีที่ทิ้งขยะให้นะ
อู้อ้ายตู้อัจฉริยะ เราต้องชิมทุกคน
อันนี้จะเป็นขยะทั่วไปและเป็นขยะรีไซเคิลนะ
นี่ฝากทุกคนกดติดตามครูออเด้อ
อ่ะนี
ฮะกินบ่นี่
่ คุณคอคุณครูก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินขอกินก่อน
นำเสนอ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนี้แหละน้องมาแล้วแบบน้องอยากมาเที่ยวมาเรียนรู้ มาเอาบทเรียนนำ อันนี้บ่ฮู้เด้ถ้าบ่ซั้นนี่น้องสิจับไปพุ่นได้
อ่า
น้องสิจับไปกินไปพร้อมได้นี่
ครับ ถ้าบ่รู้ก็คือถือขึ้นไปเลย
อ่ะ คือ ขออนุญาตครูเดี๋ยวจะพาครูไป
อืม อันนี้ขยะเปียกมีแยกอีกทุกคนเบิ่งอันนี้ขยะ
เอารีไซเคิล
รีไซเคิลอันนี้ขยะทั่วไปเอ่ออันอัน
อย่าเปียกก็ได้เลย
อันนี้ใส่นี่ก็ได้ใส่นี่ก็ได้เนาะ
แม่นๆ
อ๋ออันนี้เขาใส่ขยะเปียกเนาะ
ครับ
เอ่อรีไซเคิลเขาจะเอาไปแก้วขวดกระดาษ ปาดความละเอียด
อ่ะวันนี้จะพาครัวไปซื้อน้ำ
ไปซื้อน้ำอีก
ไปซื้อน้ำในตู้ในตู้ที่ ตู้วิเศษ
ตู้วิเศษอีกแล้ว
ตู้วิเศษ
มีน่ะ
นี่
ซื้อน้ำ
ตู้น้ำตู้วิเศษ
ว้าทุกคน
ที่บอกเลยว่าอาจจะมีคนหลบอยู่ด้านตู้นะ
โอ้
เนี่ยจะพาครัวมาซื้อน้ำตรงนี้ ครัวพร้อมลองไปซื้อน้ำกินกัน
อันเขาซื้อน้ำ
ตู้วิเศษ นะครับ
ลองติดตามไปนำกันทุกคนตู้วิเศษวิเศษแท้ๆบ่
เดี๋ยวจะให้ครูออเป็นคนไปซื้อนะ
โดย
ให้ครูออเป็นคนไปซื้อ
เออน้องสิเป็นบ่
อ่ะ ให้เบาตูถือโทรศัพท์ให้หน่อยเบาตู
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตที่จะไปซื้อ
เดี๋ยวให้น้องเขาซื้อก่อนเดี๋ยวเราไปซื้อกัน
โทรศัพท์
เฮียนเฮียนอ่าสอนน้องแด่สอนน้องแด่
อ่า
อ่าสอนวิธีซื้อ
โอ้ยเต่าบิน
ครัวมีมีคนขายหลบอยู่ด้านหลังตู้นะ
มีน่ะ
อ่าครัวต้องพิสูจน์นะเอ้างั้นน้ำจะชงเองเป็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราซื้อแล้วเราค่อยเฉลย เราซื้อน้ำแล้วค่อยเฉลยเราซื้อน้ำค่อยเฉลย คือว่า มีคนชงเองได้บอ อันนี้เรา ท่านผู้ชมครับบ่าวขออนุญาตนะครับวันนี้เราทำคอนเทนต์กันนะทำคอนเทนต์กับกับบ่าวตู่นะครับอาจจะมีเรื่องราวของความ ที่ว่าเราอาจจะ
แต่ก็บ่คิดว่ามันคอนเทนต์มันมีคนอยู่ในอันใด
อ่า
มีติ
เสื้อเสื้อวะ
มีคนอยู่ในหันแบบ สิเอามาให้เรา
เขาสิส่งให้เฮาบ่
แม่นเนาะ
แล้วปกติเราไปซื้อน้ำอ่ะที่ร้านค้ามีใครมีคนชงให้บอ
คิดคิดแบบนั้น มีแบบ เป็นเป็นคนแบบขายเฮา
อ่า
แต่อันนี้เฮาบ่เห็นคนครูออคิดว่าคนอยู่ในหัน
อ่าครัวคิดว่าคนอยู่ข้างใน
แม่น
เดี๋ยวเราลองไปซื้อกันว่าจะได้ไหมอ้าวมา
หึหันได้แล้ว
ลองดู
ลองเบิ่งว่า เขาซื้อกันแนวใด เขาใส่เหรียญหรือว่าใส่เงินสด
ซื้อให้
อ่ะ ต้องใส่เงินทำไมดีอันดับแรกเราเลือกอะไรดี
เราเลือกก่อน
เลือกบ่นี่บ่ เลือกแนวใด
เลือกหาเลยเมนูเขียนกาแฟชา
เมนูแนะนำ เขากดแบบนี้บ่ อันนี้กาแฟสดอ๋อ
ตู้พิเศษ
ซา มันก็จะออกแบบนี้
ฮะ
ถ้าเขากดนี่ นมโกโก้ มันก็จะเปลี่ยน หืมนี่ราคา
ครัวจะสั่งอะไรกินอ่ะ
จะเปลี่ยน
อ่ะเลือก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีน้ำมีทุกอย่างเลือกเลยแล้วก็จ่ายตังค์ ให้เบาตู่สอนครัวด้วยเนี่ย
เอาหยังจะเอาอะไร
ตอนนี้
ยังเพลิดเพลินกับสิ่งนี้
อันนี้คือความทันสมัยด้วยครัวครัวอาจจะเข้าใจว่ามีคนหลบอยู่ข้างในชงน้ำให้เราอันนี้คือตู้พิเศษนะท่านผู้ชมครับขออนุญาตนะครับ
ป้า
เราสามารถที่สแกนจ่ายก็ได้หยอดเหรียญก็ได้
อันนี้เราสแกนจ่ายก็ได้เอาเงิน
ธนบัตรก็ได้
อ๋อแล้วก็เรียนปอนนี่
ต้อง ต้องขออนุญาตเจ้าของนะครับตู้ต่อบินนะครับขออนุญาตรีวิวนะครับแล้วก็นำเสนอนะฮะท่านใดที่ขึ้นมาที่
ลอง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 ดู
มีบอมีเศษ
สถานีรถไฟฟ้าพญาไทนะก็สามารถมาซื้อน้ำนะฮะในตู้อัจฉริยะแบบนี้นะครับบ่าวพวกเองอาจจะมีการใส่เรื่องราวที่แบบอาจจะดูเวอร์อลังไปหน่อยนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ
ดูดูก็ได้
อ่า อันนี้
เจ้าที่สร้างยัง
เอาหนึ่งอย่างครัว
เขาจะ ซื้อน้ำ
นี่บอก
เอาน้ำ
แอปเปิลนั่นแหละ
เอาน้ำแอปเปิลเนาะ
อ่ากดเลย
เออมันมีอ่าซาวบาทเด้เนาะ
เย็นเย็นไง
ฮะเฮากดบ่นี้ไว้
เย็นเย็น
เศร้าห้าน้องงงเด้
จะเอา
เอาหลอดเอาฝานำบ่
ฝาหลอดมีมีหมดเลย ถ้าจะเอาฝาก็กดฝาถ้าจะเอาหลอดก็เอากดทั้งสองเลยก็ได้
อืม หลอดฝาเอาทั้งสองเนาะ
แม่น
แล้วก็เงินได้เฮาจะปอนอะไร
สองเลย เอากดก่อนเอออ่าเห็นบ่
อ้าว
เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไรต่อบัดนี้
ซื้อเลย
ซื้อเลย
อ่าเนี่ย
เออซื้ออะไร
เย็น
เย็นแล้วก็เงินให้เฮ็ดอะไร
ใส่เงินยี่สิบห้าบาทดิ
เย็นห้าอันนี้หยอดธนบัตรไป
น้อง คือบ่เอาอันนี้
จะแบงค์ร้อยไปก็ได้ให้เป็นทอน
แม่น
เออแบงค์ร้อยมันจะทอนง่ายกว่าล่ะแบงค์ร้อยก็ได้เอาลองดู
นี่คือช่องใส่ธนบัตร
ลอง อันนี้ลองเบิ่งเนาะ
อ่า
ว่าว่าเขาจะถอนเงินเฮาบ่
เขาเขาเขามีคนข้างในทอนให้เด้
ถามมีคนอยู่ทั้งในเพิ่นก็ต้องทอนให้เด้
แม่น
ลองลองเบิ่งเนาะ
เออลองมึง
บ่นี่บ่
แม่นแม่น
มันคือบ่เข้า
ใส่ถือมองอยู่ว่าแหละครูอ๋อ
แม่นบ่
นี่ช่องใส่เงินนี่
บ่นี่บ่
อ่าแมน
เฮ้ย
นั่นไง
ตกใจ <laughs> เข้าทาง
ทอน
นี่นี่ไงนี่ไง
มันทอนนั่น
นี่มีทอนด้วย
อยากอยากฮู้ว่าเขาสิถอนให้เฮาบ่
เขามีคนข้างในทอนให้นะเบิ่งเด้อกด
อันนี้บ่
แม่น
รับเงินทอน
เฮ้ย
คือ
หุ่น
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
เขาทอนมาแล้ว
อยู่ใส่เงิน
อี
อ่ะอันนี้น่ะ
แม่น
เอาบ่แม่นเขาถอนบ่แม่นเนาะ
จะมีฝากับหลอดครบบ่นับเบิ่ง
ป๊าดโธ่
ต้องนับเบิ่งก่อนแล้วว่าเพิ่นทอนตรงบ่ครูอ๋อ
อ้ายจับเงินอ้าย เพิ่นถอนแท้ๆเนาะ
เท่าใดเอาน้องจะซื้อน้ำให้น้องซื้อน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทอนตรงบ่
เจ็ดเจ็ดสิบห้าบาท
อ่ะรับเลยนะ
ข้ามเนาะ
เดี๋ยวรอรับน้ำกับหลอด
เอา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 หลอดกับฝาก่อนก็ได้
ครับฟ้า
เอาหลอดกับฝาน่ะเอ้า
นั่นเห็นไหม
มันไผส่งให้เฮานี่
เขาอยู่ข้างในเด้คนอยู่ข้างใน
เอ้านี่มาแล้ว
อ่ะ
มาแล้วเอารับเลย
เอาเลยอ่ะ
อ่าออกมาเลย
ฮะบ่เชื่อไปไปเบิ่งทางหลังก่อน
เป็นไร
<laughs> เอา
ไหนละคน
ใส่เอา
มี
เอ้า
บ่มีแท้
คนอยู่บ่ล่ะ
เราบ่มีคนตัวนี้
ๆบ่มีแท้ๆ
มีคนบ่
เออ
อ่ะลองชิมดูครู
บ่มี
ลองชิมน้ำดูว่าเป็นยังไง
ลองลองลองกินเบิ่งเนาะมัน
เครื่องอัตโนมัติ
มันสิเป็นมันอะไร
เครื่องอัตโนมัติ
ป๊าดความทันสมัย
แม่เขา
เอ ไอ เฮ็ดติ
อืม <laughs> คนไทยนี่แหละ
คนไทยสร้างเองนะนี่คือไอ้ตู้แนวนี่เราคิดว่าเขาเอาน้ำใส่ได้จั่งใดเอาฝามาให้เอาหลอดมาให้
แซ่บ ป๊าดบ่คิดบ่ฟันแซ่บอ่าพี่โบไปซื้อบัดนี้พี่โบกับพี่ตู่ไปซื้อบัดนี้
อิ่มแล้วอิ่มแล้วบ่เป็นหยัง
คือ คืออยากให้ครูได้เรียนรู้ว่าประเทศไทยมีตู้วิเศษ
ต้องมาตู้อัจฉริยะ
ตู้อัจฉริยะ คือแรกๆแรกๆถ้าไปซื้อน้ำเนาะอาจจะมีคนชงให้แต่ครูมั่นใจได้ยังไงว่าตู้จะชงน้ำให้เราได้
พิเศษแท้ บ่คิดเลยว่า ตู้จะชงให้
นั่นครูบอกให้นักเรียนเราได้รู้ด้วย
อันนี้ฝากเด้อน้องๆที่ว่าอ่าลูกหลานของครูออแล้วก็ลูกศิษย์ของครูออนให้มาเบิ่งแล้วเวลาเขาจะซื้อน้ำแบบนี้เนี่ยตู้อัจฉริยะ บ่ต้องย้านว่าสมมุติว่าเขามีเงินแบงค์ร้อยบ่ต้องย้านว่าเขาสิบ่ทอนนี่เขาทอนเงินให้เฮา เนาะ
ตอนเงินก็ครบ
ครบเลย และบ่มีคนอยู่ในใด อันนี้เป็นตู้อัจฉริยะ ป้าอันนี้อันนี้แหละความทันสมัยความเจริญของประเทศเขาปะนั้นเขายังว่าประเทศเขาบ่เจริญ
ก็ก็ต้องบอกก่อนว่าครูเชื่อจริงๆหรือว่านี่คือตู้อัจฉริยะแรกๆ
ตอนแรก บ่อยากเชื่อแต่ได้มาลองแล้วเชื่อแล้วเดี๋ยวนี้
เชื่อสนิทใจนะ
เชื่อแล้วไปเบิ่งยังบ่มีคน
ก็คือวันนี้นะครูออนะครูสาวลาวมาพิสูจน์ตู้พิเศษของประเทศไทยนะชงน้ำชงกาแฟทอนตังได้ด้วยนะครับถือว่าสุดยอดอัจฉริยะ
งึดอันบอนเฮาเลือกนี่นะเลือกเมนูเฮาเลือกเมนูได้นี่
เลือกเมนูได้แล้วก็
แล้วก็มีแบงค์ร้อยแล้วเฮาก็ป้อนเขาก็ทอนเงินให้เฮา
สามารถ
ครบ
มีฮอดฝามีฮอดหลอดมาให้
แม่นมีหมด
เขาจะเลือกเอาแบบไม่เอาฝาก็ได้ไม่เอาฝาไม่เอาหลอดก็ได้
น้อง เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเมื่อกี้เฮาบ่ซื้อมันก็บ่ออกมา
แล้วเขาต้องเลือกดิ
เห็นบ่ อันนี้เฮาบ่เลือก มันก็บ่ออกมาเนาะ
กระบอกมาแล้ว
โอ้ นี่แหละ อันนี้แหละการเรียนรู้คือสิ่งที่สำคัญ เรียนรู้หลายๆนี่ไผว่าการเรียนบ่สำคัญเนาะอยากฝากให้ลูกๆหลานๆ และลูกศิษย์เนาะตั้งใจเรียนมาเบิ่งความพัฒนาของประเทศเขา ประเทศเพิ่นบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะอยู่บ้านก็ครูออยังมักติดคำว่าบ้านเขา ติดภาษาท้องถิ่น โอ้โห นี่ให้มาเห็น นี่น่ะอยากให้เป็นแรงบันดาลใจโดยเฉพาะแมนลิงลิงหลานของครูออเอง เนาะ ให้มีกำลังใจให้มีแรงบันดาลใจในการเรียนการเรียนหนังสือ เรียน เรียนได้หลาย เราจะได้มีโอกาสมาเที่ยวคือปอ ฮะมันเป็นหยัง
เติมเงินโอนเงินจ่ายบิล
โอ้โหมีมีเติมเติม้
โอ
ได้ทุกอย่าง
เงินตรงโทรศัพท์
ปาด
เติมเงินโทรศัพท์ก็ได้
ไปครัวไปเดี๋ยวเราจะมีอีก
ไปไปทางใด
สิ่งที่น่าตื่นเต้นอยู่ด้านบนไปฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านผู้ชมครับท่านใดที่มาและชื่นชอบในการนำเสนอกันอย่าลืมเนาะไปกดติดตามครูออและกับบาวโบโซลาเสียงแค่ลาวนะสนับสนุนของเราโดยการกดขามโฆษณาครูออสำบายดี
ทาง สบายดีบาย
นั่นครูออเบิ่งนะความอัจฉริยะนะ
ไอ้
หยอดตั๋วไอ้หยอดซื้อตั๋วในเครื่องก็ได้
เฮามาซื้อบันนี้บ่
แม่น
ไป แต่แต่เฮาสิไปซื้อทางนี้บ่
แม่น
ไป
ไปซื้อทางนี้เอาเนาะ น้องจะซื้อเด้อ